ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้โดมี่สัมผัสได้ถึงพลังงานอีกครั้งแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงก็สัมผัสได้เยอะจังเลยเฮ้ย ตรงนี้นะครับมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆครับ เราต้องลงไปนะฮะ อืมข้างล่างนี่ลาวาจะชัดเลย โอ้โหตุตุโอ้โห ว้าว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 อ๋อ กดโอมันซ่อนได้เว้ย อ่ะลองดู โอ้ อ๋อ โอ้ โอ้โห ไอ้นี่มันไวด้วย เออ ต้อง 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 นี่ต้องมีการก่อ โอ้โห นี่ skill มึงขั้นสูงเลยเนี่ย advance เลยมึง อ่าโอ้โห นี่เร็ว โอ้ อ่า อืม สบายสบาย โอ้โอ้โหเฉียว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  อ่า โอ้โอ้โอ้อันนี้อันนี้รอบถี่มันสูง โอ้ ความถี่ ความถี่สูง โอ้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  โอ้ยเกือบไป โอ้โห อ้าไปแล้วอือ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ โอ้โห นี่ไงด่านลับอีกแล้วอีกหนึ่งด่านนะฮะ เป็นด่านที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Crash Bandicoot ทู Cortex Strikes Back นะครับ ใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ กับกับผมนะฮะ Domi Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะ มาในด่านนี้ครับ Turtlery Fly นะครับ ก็มีเพชรหนึ่งเม็ดนะฮะ ไป เข้าไปเล่นเลย ไป อืม ไป เปิดเลย โอ้โห โอ้โห ด่านนี้มึงเล่นกับความมืดเหรอเนี่ย อ่ะอ่ะขอหิ่งห้อย อ่า ไป เอ้ย หนู ไป จ๋าจ๋าโอ้ อ๋อ อ๋อ ด่านนี้ต้อง ต้อง ต้อง ต้องเก็บ เอ่อ หิ่งห้อยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด่านนี้มันมืด วิกิ้งกา ฟิว อ่า กล่องกล่อง อย่าลืมกล่องกล่อง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ โอ้โห ไม่ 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 ไม่เสี่ยงดีกว่าวะ อ่า checkpoint อ่า ต่อเลย อุ้ย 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 ตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเครื่องกล ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อื้อหือ แปลกพิลึกกึกเกอไปหมด อื้อหือช่างแม่งไปดีกว่า เดี๋ยวไฟหมด เดี๋ยวไฟหมด เออโห ไปเร็ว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 โอ้โห แล้วนี่ไกลด้วยเนี่ย โอ้โอ้อย่าปั่น อย่าปั่น มันมี มันมีหนาม มันมีหนาม โอ้โห เร็วเร็วโอ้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 เดี๋ยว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 โอ้ไปเร็ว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 โอ้โห ไฟมึงเยอะเนี่ย อ่าไอ้ไกลละไกลละ ข้างหน้า checkpoint อ่า อ่ะลงลงลงโบนัสก่อน อ่า ไป เร็ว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 ไปเร็ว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 ไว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 ตามหิ่งห้อยไป ตามหิ่งห้อย ตามหิ่งห้อย ตามหิ่งห้อยไป โอ้ยในโตในโตในโตโอ้โหโอ้โหทีที ปอก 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 ปอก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 ปุ้มปอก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 อืมเร็ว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  โอ้โอ้อืม ไปแล้วโอ้ไฟไฟไฟรอกูด้วยไฟรอกูด้วยโอ้ยยังทันเว้ยยังทันอ่ะไป แหม่นึกว่าไม่ทันซะแล้ว ไฟอย่ารีบดิ อ่ะขึ้นมาอ่ะตามหิ่งห้อยต่อโอ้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 ยเกือบเกือบปั่นเกือบเผลอปั่นแล้วอ่ะไปบึ้มโอ้โห เกือบโดนสะเก็ดระเบิดมึงโอ้ตรงนี้เป็น โอ้ตรงนี้เป็นกล่องพวกเออกล่องกล่องเหล็กกล่องเหล็กที่ต้องต้องแบบว่าต้องคลำหาก่อนเพราะว่ามันเสียเวลามาก อ่าเนี่ยตรงนี้ก็ไอ้กล่องเดิมเออ เราต้องคำนวณก่อนว่าถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราเออเก็บเออหิ่งห้อยไปเนี่ยมันเสียเวลาในการทำลายกล่องตรงนี้เยอะมากเพราะนั้นก็ควรจะทำลายทิ้งๆไปก่อน อ่าเอาเลยเอาเลย เอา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 มันวับป้าดีกว่าเอาปั่นกดปั่นทิ้งทำไมวะเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้วนะโอเคกลับมากลับมาเอาตรงนี้ก่อนอ่า ปึ้งโอเคแล้วก็เก็บหิ่งห้อยมา ต่อต่อโอ้ตรงนี้กล่องหนึ่งอ่ะบุกโอเคไปเร็ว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 โอเคครบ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 ไปได้แล้วโอ้ยหลุมหลุมไม่หลุมตกหลุม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ความมืดนี่แบบว่าน่ากลัวมากๆฮะ ความมืดมาทำให้เราไม่เห็นอะไรเลย เออ โอเค เรียบร้อยแล้วหนึ่ง ตรงนี้ หนึ่งอ่าคำในความมืดต่อ อ่าตรงนี้อีกหนึ่ง อ่านี่อีกหนึ่งอ่าต้องฟังจากเสียงนะฮะคนเราต้องฉลาดครับไม่ใช่แบบว่าเล่นสุ่มสี่สุ่มห้า อ่านี่อีกตรงนี้อีกอ่า โอเค นี่อีกกล่องหนึ่งโอเคน่าจะครบแล้วล่ะอ่ากลับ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  อ่า เอาให้ครบเอาให้ครบโอเคไป ไม่ปั่นทิ้งปั่นขว้างกันฮะตอนนี้อ่าวัปป้าอืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออต้องมาทางนี้ก่อนโอ้ยตกอีกแล้ว อะไรของกูเนี่ยวันนี้ อ่ากล่องกล่องกล่อง ปั๊บรำคาญไอ้กล่องตรงนี้มากเลยตกบอกตรง เสียเวลาชิบหาย อืม นี่อีกอ่า เป็นเก้าสิบแปดตัวนะฮะตอนนี้ จะร้อยแล้วเนี่ยเอออ้าวหิ่งห้อยจงมา ครบครบครบไป เดี๋ยวต่อเลยระวังอย่าประมาทตรงนี้อย่าประมาทค่อยๆไปค่อยๆไป เรียบร้อยไม่แดกออกตรงนี้ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีตัวพลังงานเออหนู กล่องโอ้นี่ตรงนี้เรียงไปตับเลยเรียงไปตับเลยเก้าเก้าแล้วครบแล้ว อ่าในโต๊ะบึ้ม ไปได้หนึ่งเม็ดง่ายๆครับง่ายๆ ไป วาร์ปขึ้นไปเลยยาฮู อ่ะออกมาอืมได้หนึ่งเม็ดครับตอนนี้ ปิ้งปอง เต้นเลยครับอ่ะอ่ะอ้ออ้อ อ้อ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 วาบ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 เออเต้นทุกด่านมึงไม่เหนื่อยบ้างไงวะแคทเออ มาเล่นด่านปกติกันดีกว่าครับกับด่าน Lunation นะครับก็มีเพชรสองเม็ดแล้วก็คริสตัลอีกหนึ่งแท่งนะฮะเป็นด่านที่สิบเก้านะครับไป โอ้โหฟ้าร้องฟ้าคำรามเลย อืมโอ้โหมาปุ๊บก็อันอันอันแน่ อันแน่ข้างหลังเห็นไหมครับคุณผู้ชมมีไนโตรซ่อนอยู่ไม่แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่แดกกูหรอกไปเลยอย่างงี้ กล่องนี้มันหลอกตากูไม่ได้หรอกตุ๊บอืมหายไปซะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเอ่อสองพี่น้องตระกูลตระกูลสัตว์เดรัจฉานนะฮะก็ไม่ต้องทำลายมันถ้าเกิดกูเหยียบหนูไปเนี่ยมึงเดินแน่ๆไอ้กิ้งก่ากูไม่โง่หรอกไปเดินข้าม โอ้โห ไฟก็พ่นไป เออ checkpoint อ่า ไอ้กิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งก่าฟิวอุ้ยอุ้ยลิงลิงตุ๊บ ดีเหยียบก่อนอ่าโอเคอุ้ยในโตลงในโต บึ้มโอเคเอ้ยในโตอ่าอายโดดได้อยู่เว้ย ข้างบนข้างบนมีอะไรวะ อากุอ๋ออากุโอเคโอ้ยตรงนี้มาอีกแล้วมีเกาะให้ปัดอีกแล้วบอกโอ้ยเหี้ย โอ้โห ในโตไอสัตว์เอ้ยในโอ้โอ้ยกูปัดออกมาทำไมวะเนี่ยเออแต่ก็มันก็ต้องปัดออกมานะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้มันกว้างๆอะดิเฮ้ยลิงลิงไปอุ้ยเพชร ทางขึ้นเพชรสีเขียวนะครับ โอเคขึ้นเลย ต้องขึ้นไปเล่นก่อน สิบสองกล่อง อ่า หมุนอยู่สปีนมีไรละเอาเอาหนาวหนาวหนาวเอาหนาวหนาว หนาว หนาว มึงเป่าอะไรของมึงวะเนี่ย หนาวหนาวโอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วโอ้ยไม้ไม้ไม้ไอ้พวกไม้ โอ้โห ตกมึงกูว่าแล้วไป ไม่น่าเล่นเยอะเลยกู ไปไปไปไม่ต้องหนาวไม่ต้องหนาวแล้วไม่ต้องหนาว ว้าไปเลยตรงตรงนี้ยากมากนะบอกตรงเออต้องปั่นต้องปั่น อะไรอะไร ว้าไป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  โอ้โหปั่นแบบสายเป่าแบบสายเป่าแบบสาย ระวังระวังไฟระวังไฟ อ่ะโอ้โหตรงนี้ โอ้โหปัดทิ้งไป อืมอะไรโอ้ยตกโอ้โหตกคู่เลย ไปเลยโอ้ โอเคได้ ว้าวไป อ่าเอา เป่าเป่าเป่าไปเป่าไปไม่โดนกูหรอกกูฉลาดโอเค อ๋ออืม โอ้โดดได้โดดได้ โอเคโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปอืมหล่นไปซะโอ้ตรงนี้ มันสายได้มันสายได้ต้องระวัง โอ้โอ้โหมอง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 หลังด้วยมองหลังด้วยแคทมองหลังด้วย โอ้ไปต่อโอ้โอ้โห อ๋อ โอเคได้อยู่ ไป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 โอ้ยระวังหล่นระวังหล่นระวังหล่น อ๋ออ่าได้อยู่ อากุอ่า วัปป้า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 ต้องเก็บทดแทนสิ่งที่เสียไป เก้าสิบแปดระวังไม้ระวังไม้ ไปหล่นไป สไลด์เออต้องสไลด์ต้องสไลด์เอ้ยถึงถึงด้วยโอเคเพชรอยู่ข้างหน้า โอเคได้อีกหนึ่งเม็ดเรียบร้อย กระจอกว่ะเออกระจอกที่อะไรกูงี้กูตายตั้งหลายครั้ง ไป วบ เรียบร้อยส่งถึงที่ แต่ก่อนอื่นเราต้องกลับก่อนเราต้องกลับก่อนเพราะว่ากล่องเราเก็บไม่ครบนะฮะเราต้องมาอย่าเสียเที่ยวโอ้โหนี่มันหมุนหมุนหมุนร้อยแปดสิบองศาโอ้ยโอ้โหมึงโหดไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โห ข้างหน้ามันก็แบบโอ้โอ้ยหมุนเอ้ยเหี้ย สไลด์ผิดด้าน ตลอดเลยโอเค เคลียร์แล้วตรงนั้นได้เพชรไปแล้วหนึ่งเม็ดนะฮะโอเคไปต่อเลยเอ้ยไปก่อนอย่าไหม้ อ่าตรงนี้หมุนอ๋อ บริการส่งถึงที่นะฮะ มาขึ้นโบนัสกันก่อนเลยนะครับ อ๋อล่องลอยล่องลอยล่องลอย แล้วมึงจะอ้อมทำไมวะมึงก็ลอยไปตรงๆเลยดิเออ ได้แล้วเออ อ่ะป๊อกก่อนเลยป๊อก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 อืมเอ้ยเคลียร์กล่องนี่ก่อน อืมอืมอืมเอาเอากล่องไหนก่อนดีเอาเอาตรงเอาริมริมก่อนแล้วกันว้าบอืมได้แล้วอ่า เอาอันที่มันสูงสูงก่อน ไอ้เตี้ยๆไว้ที่หลัง วับอืมลงมาโอเค เอ่อเคลียร์สิบหกกล่องแล้วตอนนี้ ต่อเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบตกเมื่อกี้หืมติดไอ้กล่องบ้านั่น อ่ะปิ๊กบล็อกอืมอ่ะทุ่ม อ่าโอ้โหตรงนี้มี ที เอ็น ที ที เอ็น ที อ้อ อ่าอ่าอ่าหนึ่งสองสามกระโดดเออได้อยู่ อ่าลงมา ตรงนี้ ที เอ็น ที บล็อกอืมอ่าเร็วเร็วเร็ว กระโดดเอออ่าแล้วก็ทุ่มอ่า สามสิบห้ากล่องแล้วโอเคโอ้โหตรงนี้ สมาธิหนึ่งอึบ อึบ อึบ ตุ๊บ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  อย่าเพลินอย่าอย่าเพลินอย่าเพลินอย่าเพลินไอ้แขนอย่าเพลินดิ เออเอออ้ออ้อเรียบร้อยเฮียเอ้าเฮียเอ้าเฮ้ย ไอ้แคทไอ้แคท เฮ้ยรู้แค่นั้นมึงลงได้ไงวะ โอ้โห ไอ้เย็ดเป็ด ไอ้เฮีย แค่นั้นมึงยังหล่นอีกไอ้เฮียโอ้โหกูเงือบเลยสัตว์ ไอ้ชิบหายโอ้โห ต้องมาเล่นใหม่อีกแหละโอ้ยตายอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย อ่าไปอีก เอาเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดคนเราเป็นพลาดกันได้ครับ เขาเรียกว่าผิดเป็นครูนะฮะ อะไรวะเมื่อกี้ อ่าโอเค ป๊อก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  อืม อ่า โอ้ตายตายเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้นี้อือหือไม่ไหวว่ะ ปุ๊บอ่า โอเค โอเค อ่ะทุ่มอืม ทีทีป๊อก ป๊อก ป๊อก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 ตุ้ม อ่ะทุ่ม หวังว่าคงไม่ตก หวังว่าคงไม่ตกนะฮะเนี่ยอ้อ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  อ้ออ้อ อ้ออ้อ อ้อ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 โอเค เมื่อกี้กูตกได้ไงวะไอ้หลุมตรงนี้เนี่ยเออแค่กระโดดแค่นี้ก็โอเคแล้ว ต้องมาตรงมาตกอะไรอีกโอ้ตาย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  มาหกสิบเอ็ดกล่อง มันขาดอะไรไปแบบอีกเปล่าวะเนี่ย ว้าลิงลิงจักจักไป อ่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนอย่าอย่าอย่าวู่วามข้างหน้ามีไฟอยู่ โอ้ อืม ไปไปแล้วไปแล้ว โอ้อุ้ยเกือบไป มุกดะมาอากุอากุ ปุ๊บ ปุ๊บข้างหน้าอ๋ออ๋ออ๋อลงเอาเอาล่วงอ่าโอ้ตรงนี้ ตุ๊บโอเคโอเคโอเคเอ้ยดีแกล้งแกล้งมันแกล้งมัน โดนไหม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  แบะ จนได้ อ่ะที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  หลบก่อนหลบก่อน บึ้มไป ฟิว โอ้ยเอ้ยอย่าเด้งอย่าเด้งแคสอย่าเด้งโอเค อ๋อไอตรงนี้ อย่าตกแคสอย่าตก แคสอย่าตก อย่าตกอย่าตกอย่าตกเมื่อกี้กูตกตรงเอ้ยตกจนได้มึง โอ้โหตรงนี้ ตุ๊บอืม อ่ะกล่องก่อนเอากล่องก่อนเร็วเร็วเร็ว บึ้มไม่โดนอีก ไป โอเค บึ้มหกสิบเก้ากล่องตอนนี้ เกลียดไอ้แท่นนี้มากเลยบอกตรง ยากชิบหายเออโอ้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 เดินเดิน หมั่นเดินแคสมึงหมั่นเดินโอเครอดแล้วมั้งเนี่ย โอเควนแล้วอ่าคริสตัลคริสตัลข้างหน้าเก็บด้วยโอ้ยตรงข้างหน้า เอาไงดีตรงนี้ เอาเหยียบเอ้าไม่โดนครับอืมอ่า ทำไงวะเอ้ยเอา checkpoint ก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเอา checkpoint ก่อนดีกว่าเออเพื่อความปลอดภัยอย่าต้องทำลายกล่องนี้ด้วย อุ้ยเอาตกหืมล่วง อ่าเอา checkpoint checkpoint มาก่อน อ่า เรียบร้อยเคลียร์ แล้วกูจะไปไงวะเนี่ยหนูเต็มไปหมดเลย ตุ๊บโอเค ไปโอเคอืมอากุ ตุ๊บตุ๊บอืมไอไอไอไม้นี่มาอีกแล้ว อ้าวกระโดดได้กระโดดได้ ไม่แน่เรียบร้อยแปดสิบสี่กล่องได้อีกหนึ่งเมตรฮะ เยี่ยมอ่า เอาขึ้นโอเค ออกมาเยี่ยม ได้มาอีกหนึ่งแท่งนะครับคริสตัลนะครับกับเพชรอีกสองเมตร อ่ะควักมาอีกเออเต้นเลยอย่างงี้ อ้อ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  อ้อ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 วับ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 เจ๊เรียบร้อย ไปแล้วอีกหนึ่งด่านนะฮะต่อไปครับไม่เสียเวลาเลย B แหวิ่งนะครับก็มีเอ่อคริสตัลหนึ่งแท่งนะครับเพชรอีกหนึ่งเม็ดแล้วก็เขี้ยวหนุมานนะครับสีม่วงๆนี่เขี้ยวหนุมานนะฮะอีกหนึ่งเม็ดนะฮะโอเค ไปเก็บเลย โอเคมา แหม่ด่านแบบนี้ไหมเอ้ยอันแน่ไอตัวถือค้อนมาเลยฟิวไป อันแน่ มีให้พรางตัวกันอีกแล้ววันนี้สนุกแน่ พรางตัวพรางตัวก่อนบึ้มอะไรไป อืม อ่าไปซะ อากุอืมอ่ามุดมุด อะไร โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวผึ้งนี่ผึ้งรังใหญ่เลยเฮ้ย ผึ้งรังใหญ่ผึ้งรังใหญ่ โอ้โหดูจากเสียงไม่น่าจะธรรมดาเว้ย โอ้โหโอ้โห มาก็เป็นมาก็เป็นรังใหญ่ โอ้ยนายโตระวังนายโต เออใจเย็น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  ใจเย็น ปิ๊งปองโอเคขึ้นมาได้แล้วไป checkpoint อืมไฟฟ้า โอ้ ย เมื่อกี้เห็นเลยผึ้ง โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โอ้ยได้อยู่โอ้โหข้างหน้ามึง นี่มึงดงในโตชัดๆเลยเนี่ยอ่ะซอยก่อน อะไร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 มึงพึ่งมึงมาทำไม ใจเย็นพึ่งเอ้ยเอ้ยในโตโอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ค่อยๆไปค่อยๆเลยมึง อ่ะลงมาลงมาลงมา โอเค อ่ะลงเออซ่อนซ่อนต่อซ่อนต่อ อืมไปไปไปพึ่งมากี่ตัวมึงไปให้หมดเลย โอเครอดตัวไม่แดกกูหรอกแค่เนี้ยอุ้ย อาเจ๊อาเจ๊รัวเจ๊จีมาดิโอ้โหนี่กูเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยเนี่ยมึงไวมากเลยเฮ้ยว้าแหว เจ๊โอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย ไปดีกว่าวะโอ้โอ้ไปไฟฟ้า อ่ารอดอืม checkpoint ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนตัวว้าวไปไปไปให้หมดนี่มึงอะไร กระโดดอ่า แม่ไอพวกซ่อนตัวนี้ใช้ได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้ยเฮ้ยไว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 ให้ไวให้ไวเลยให้ไว ว้าบอืมโอ้โอ้ไปไปพึ่งพึ่งเหรอโอ้ข้างหน้าดงในโต ในโตอ่า เอ๊ะเดี๋ยว แต่กล่องในโตนี่มันแปลกๆนะ ฟังจากเสียงทำไมไม่มีเสียงแบบว่ากระตุบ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 อะไรเลยเฮ้ย มันเงียบมากเลยนะเนี่ย อ้าว เอาเดี๋ยวเฮ้ยเอาเอา ไม่เห็นเป็นไรเลย อ้าวเอาแล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเดี๋ยวไอ้กล่องเนี้ย มึงใครเอาป้ายมาทำสีแถวนี้เนี่ยฮะโอ้โหกล่องปลอมนี่หว่า ขึ้นไปดูดิ อ้าวแบบนี้ ต้องมีอะไรแน่ๆโอ้โหตายพิเศษนี่หว่าโอเค กูว่าแล้วมันกล่องมันแปลกๆไม่ใช่กล่องของจริงนี่หว่าตรงนี้ชัดเลยตุ่นตุกตุ่นเนี่ยคิดถึงมากเลยตุกตุ่นตุกตุ่นเหรอตุกตุ่นเหรอขอเหตุหน่อยอ่า ปึ้ง ไปอืมหนึ่งเมตร เขี้ยวหนุมาน ต้องเก็บไว้ด้วยนะ อ่าแล้วก็หนูพุกใส่เกาะเหล็กนายพานนายพานมาอีกแล้ว นายพานในโตในโต ตุ๊บ โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้จนได้ไอ้หนูเวนี่ ตลอดเลย สไลด์อ่า ป๊อกป๊อกป๊อกก็มีกี่ตัววะเก้าแปดเออเก็บให้ครบครบแล้วกัน อืมโอ้ กระโดดอืมลงในโตด้วย ไอ้กลับก่อนกลับก่อน ว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหยอมโดนยอมโดนเว้ยโอ้ยข้างข้างบนข้างล่างเออเออไม่ บินเลยมึง โอ้โหเริ่มไกลเลยเฮ้ย ตรงนี้เลย ไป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  ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เขี้ยวหนุมานมาแล้วเออไม่ต้องขึ้นแล้วล่ะไป อืม อ่ะซ่อนตัว ไป อ่าโอเคเก้าเก้าไอ้รูปปั้นเปลี่ยนโอ้โหความ high speed high speed เลยกูไม่เล่นอารมณ์กับพวกมึงแล้วไปดีกว่าวะ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันอุ้ยเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้เอาอีกแล้วไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่าโอ้โอ้โห โอ้ยโอ้โอ้ บวมเลยมึง อ่ามาเก้าสิบแปดตัวก็ได้วะ อืมโอเคซอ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 โอ้โหไปไป โอ้ย ไม่ธรรมดาอ่า อืมไอ้ผึ้งรังมันก็ใหญ่เกินนะ กู กูหลบไม่ทันรู้เข้าใจป่ะโอ้ โหไปไปให้หมด อืมอืม สามสิบเก้าวับโอ้ ว้าแหว ไป ไอ้ไอ้ระเบิดไข่เน่าระเบิดไข่เน่า หลบทันหลบทันกูหลบทันเว้ยอืม ตุ่มไข่เน่าไข่เน่า ไปไปเร็วไปเร็ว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 วิ่ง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  อ่าหลบได้ไป โอ้สไลด์สไลด์ ไปไปแล้วไปแล้วอ่า อุ้ยไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่า อ่า checkpoint อ่ะลง โอ้ตรงนี้ ดงไนโตร โอ้ไปเร็วเร็วเร็ว อ้าว กูจะทำลายทิ้งทำไมวะเฮ้ยเออโอเค อืม เยี่ยม โอ้โหตรงข้างหน้า ข้างหน้ามีให้ระทึกอีกแล้วจะรอดหรือเปล่าครับ หนึ่งอึ๊บ เออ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  ได้อยู่ไปเลย ขึ้นมาอ่า เรียบร้อย ซ่อนตัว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 โอ้อุ้ยโดนไหมโดนไหมอืมมีแหลกนิดหน่อย ไป อ่าได้คริสตัลมาแล้ว งอบ อืมสี่สิบเอ็ด โอ้โอ้โอ้ โอ้ไนโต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 โอ้ซอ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 ไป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 ให้หมด โอเค ไนโตใช่ไหม บึ้ม เอาให้พังเอาให้พัง โอ้ยโอ้เอาผึ้งมาจากไหนอีกวะเฮ้ยกูสาดได้เพชรแล้ว บวมเลย แบบนี้เขาเรียกว่าบวมเลยนะฮะ ไปไปเอาใหม่ ไอ้พวกนี้นี่อย่าประมาทเลยพวกผึ้งเนี่ย มามาใช่ไหมไม่ไปไปไปให้หมดอืม โอเคสี่สิบเอ็ดกล่องไอ้ซ่อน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  อืมไปไปให้หมดอืม ต้นไม้พวกต้นไม้นี่ซ่อนเลยซ่อนเลยมึง อืม ไปเลย ซ่อนตัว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  มาเปล่า ยังไม่มายังไม่มา ซ่อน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  มาไหม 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 ไม่มาไม่มากูไปนะ โอเค เก้าสิบสองกล่องได้อยู่ครับครบเลย ออกมาเยี่ยม คริสตัลหนึ่งแท่ง เพชรอีกหนึ่งเมตร แล้วก็เขี้ยวหนุมานอีกหนึ่งเมตรครบเลยเต้นด้วยอ่าอ่าอ่า อ่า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 วาบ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 เจ๊โอเค มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
Crash, I have discovered that the opposition is being masterminded by Doctor Nitrus Brio, the inventor of the Evolvo Ray. Brio was responsible for our misunderstandings in the past. He forced me to assist him in his plot for world domination, and he's at it again. He will attempt to stand in our way. Be on your guard, Crash. Use the platform to deliver the crystals to Engine.
ใช่ ต้องเก็บให้ได้ยี่สิบแท่งนะครับถึงจะไปสู้กับบอสเมืองนี้ได้นะครับกูรู้แล้วเว้ย save เลย อย่าบอสค่อยสู้กันใน part หน้าแล้วกัน part นี้กูเหนื่อยแล้ว แรงไม่ค่อยจะมีแล้วเพิ่งตื่นมา cast ด้วยอ่ะ save โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ part หน้าครับกับบอสเอนจินนะครับสวัสดีครับ